สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนี่ก็มาถึง Real Number ครั้งที่สองพวกเราแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในหัวข้อของการแยกตัวประกอบเนาะซึ่งจะมีการแยกตัวประกอบตั้งแต่กำลังสองกำลังสามขึ้นไปนะคะ ซึ่งกำลังสองนะครูเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยน่าจะพอมีพื้นฐานกันมาบ้างแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนให้พวกเรานะคะ แล้วก็ ก็จะมีเทคนิคใหม่ๆ อย่างเช่นวิธีการหาสังเคราะห์นะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สะดวกด้วยสำหรับการแยกตัวประกอบที่มีกำลังตั้งแต่สามขึ้นไป ถ้าผู้นำตัวนั้นแยกตัวประกอบได้นะคะ โอเค หัวข้อแรกนะคะ การแยกตัวประกอบของผู้นามนะคะ ซึ่งครูก็จะ ทวนนิยามศัพท์นะคะ ที่พวกเราควรจะทราบให้ก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะ monomial หรือว่าตัวเอกนาม เอกนามคืออะไร เอกนามก็คือการเขียนสัญลักษณ์นะคะ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย ในรูปของการคูณของค่าคงที่ หรือว่าตัวเลขที่เรารู้จักกันนะคะ กับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นครูก็ให้ตัวอย่างมาถูกไหมคะ อย่างเช่นที่พวกเราเห็นเนี่ยค่ะ ลบสาม ลบสามเนี่ย เราถือว่าอะไร เราคูณกับตัวแปรแหละ แต่ตัวแปรนั้นมันกำลังอะไร กำลังศูนย์นะคะ มันก็เลยเขียนแค่ค่าคงที่นะคะ หรือจะเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ หรือจะเป็น สาม เอ็กซ์ วาย อย่างนี้ก็ได้ หรือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองได้หมดเลย แต่ขอแค่มันมีแค่ก้อนเดียวอะนะคะ เราจะมองเป็น หรือ หรือในทางคณิตศาสตร์จะเรียกว่าแค่หนึ่งพจน์ หนึ่งเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเราเอาเอกนามนะคะ หลายเอกนามมาบวกลบกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นพหุนาม ก็คือตามรากศัพท์เลยเด็กๆ โมโนแปลว่าหนึ่ง พหุแปลว่าหลาย ถูกไหม เพราะฉะนั้นพหุนามเนี่ยก็เกิดจากโมโนเมียลนะคะ หลายๆอันเนี่ยมารวมกันบวกลบกันนะคะ ใช้ใช้ใช้สำหรับการบวกกันลบนะคะ ก็จะได้เป็นตัวพหุนามเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นนิยามศัพท์พื้นฐาน คราวนี้เนี่ยเรามาดูคล้ายๆกับว่านิยามหรือว่าการ state ในรูปของ formal หรือว่าการ state นิยามอย่างเป็นทางการนะคะ polynomial นะคะ ก็คืออะไรคะ มันคือฟังก์ชันค่ะ คือจริงๆอ่ะมันมีหลายนิยามหลายรูปแบบในการเขียนเลย แต่ครูชอบตรงนี้เพราะว่าเขาประกาศว่า polynomial อะค่ะ มันคือฟังก์ชัน ซึ่งเด็กๆยังไม่ได้เรียนหรอก เดี๋ยวจะเรียนในบทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ มันคือฟังก์ชัน แต่ให้รู้ไว้มันคือฟังก์ชันแบบหนึ่งนะคะ ที่อะไรคะ ที่มี ค่าคงที่นะคะคูณอยู่กับตัวแปรนะคะ ที่มันมีเลขชี้กำลังอยู่นะคะ สมมติครู ให้ว่านะคะ เอ เอ็น นะคะ A ห้อย n เนี่ยนะคะ คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่กับ x กำลัง n นะคะ เอ เอ็น ลบหนึ่งคือสัมประสิทธิ์ที่อยู่กับ x กำลัง n ลบหนึ่งมันเป็นอย่างเงี้ย จริงๆไอ้ตรงนี้มันคือตัวเลขเด็กๆไม่ต้องซีเรียสอะไร ตามที่พวกเราเคยเห็นเลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วข้อนี้ เราก็จะบวกแล้วก็ลดดีกรีทีละหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้ว่าเราคูณกับ x กำลังศูนย์ซึ่งตรงนี้อย่างที่ครูบอกไปว่าเขาไม่นิยมเขียน เพราะว่า x กำลังศูนย์มันได้หนึ่งนะคะ มันก็เลยจะได้ว่าเราก็จะลดกำลังไปเรื่อยจนกระทั่งถึงได้อะไร ได้เหลือแค่ค่าคงตัวอันเดียวอันสุดท้าย อันนี้คือลักษณะของ polynomial นะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะเรียก an นะคะว่า leading coefficient ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือดูว่าค่าคงที่อะไรอยู่กับ x กำลังสูงสุด หรือว่าอยู่กับตัวแปรกำลังสูงสุด อันนั้นก็คือเรียกว่า leading coefficient นะคะ ซึ่งตัวแปรเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น x อย่างเดียว จะจะเป็น y เป็น m เป็น n ได้หมดนะคะ เด็กๆก็แค่เปลี่ยนตรงไหน fm ตรงนี้ค่ะ หนูก็เปลี่ยนอะไรจาก x เป็นอะไร m กำลัง n แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนต่อหลังจากจบ real number นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องการเขียนสัญลักษณ์ด้วยนะคะ เสร็จแล้วส่วนในเรื่องของ n นะคะ n ก็คือ degree degree ของพหุนามก็คือเราจะมองว่าอีก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะ x กำลังสูงสุดคืออะไรพหุนามก็คือจะได้เป็นกำลังสูงสุดของตัวนั้น โอเคไหมลูกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดีกรีของตัวพหุนามนั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะก็คือ constant term นะคะ อย่างที่ครูบอกไป มันคือค่าคงที่เพราะว่ามันคูณอยู่กับ x กำลังสูงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนิยามนะคะของพหุนามหรือว่า polynomial พวกเราน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ก็เอามาโชว์นะนะนะคะในรูปแบบของนิยามอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะคราวนี้มาสู่หัวใจอันแรกของเรานะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบนะคะของพหุนามดีกรีสองนะคะอ่ะคราวนี้มีวิธีการอะไรบ้าง ครูเข้าใจนะว่าพวกเราเคยเรียนกันมาบ้างแล้วถูกไหมคะ ก็คือหนึ่งการแยกตัวประกอบในรูปแบบของสองเล็บถูกไหมเรามีพหุนามกำลังสองใช่ไหมแล้วก็แยกสองเล็บ ถ้าแยกได้เออมันมีแยกไม่ได้ด้วยถูกไหมนะคะ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่เขานิยมใช้ก็คืออะไรคะการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะแยกอะไร แยกสองเล็บเราไม่สามารถทำได้นะคะ เราก็จะใช้เทคนิค นะคะ การทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์โดยการที่อะไรคะ เราอ่ะครูทำให้ดูนะ เราแยกค่ะ แยก พวกกำลังที่มีตัวแปรออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วรู้ว่ากำลังสองสมบูรณ์เนี่ย คือเราต้องบวกด้วยก้อนอะไรเข้าไปหนึ่งก้อน และทำให้มันทั้งหมดเนี่ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะครูก็ใส่เป็นสี่เหลี่ยมไว้ให้ แล้วก็อีบวกหนึ่งเอาไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้พักไว้ข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วอีตัวพจน์ สี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากหลังกำลังสองถูกไหมถ้าเราท่องหน้ากำลังสองสองหน้าหลังหลังกำลังสองซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะคะลบสี่ของเรามันเกิดจากสองอะไร สองหน้าหลัง ซึ่งหน้าตอนนี้ของเราคืออะไร คือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นหลังของเราต้องกลายเป็นอะไร หลังของเราต้องกลายเป็นอะไรคะ ลบสองเสร็จแล้วตัวนี้มันคือหลังกำลังสองก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร x ลบสองทั้งหมดกำลังสองก็จะกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เสร็จแล้วหนูบวกสี่เข้าไปตรงนี้หนูบวกหนูก็ต้องทำไม ลบทิ้งเพื่อให้ค่าเหมือนเดิมถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็ต้องลบสี่แล้วค่อยเอามารวมกับพจน์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นลบสามนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็จะได้ว่าสามารถทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ก็จะกลายเป็น x ลบสองอันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ที่เราสร้างมันขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยอะไร ตามด้วยสามอันนี้คือตัวตัวอะไรคะ คือตัวคำตอบ ต่อกันนะคะ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะคะ สุดท้ายค่ะก็คือการใช้อะไร การใช้สูตรนะคะ การใช้สูตรมันมีข้อดีอยู่ก็คือ ไม่ว่าไอตัวกำลังสองนั้นจะแยกได้หรือไม่ได้ เราสามารถที่จะดูได้จากสูตรนี้เลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของสูตรนิดนึงนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าสูตรมันคืออะไร ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี แล้วก็ส่วนทั้งหมดนะคะ ต้องส่วนด้วยทั้งหมดด้วยอะไร ด้วย สอง เอ นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ครูบอกว่ามันสามารถบอกได้ยังไงใช่ไหมว่ามันแยกได้ไม่ได้ เนื่องจากมันมีในส่วนของ square root อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตรงภายใต้ square root อ่ะ มันคือ b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ใช่ไหม ถ้าสมมุติมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่าอะไร square root นั้นหาค่าได้ ก็จะได้ว่า x อ่ะ ถ้าเราจะแยกตัวประกอบอ่ะ เราสามารถแยกได้ แต่ถ้า b กำลังสองลบสี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์แสดงว่ามันติดลบ แสดงว่าตัวเนี้ยทำไมคะ หาค่าไม่ได้นะคะ